นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม พร้อมนางมณพรเจริญศรีและนายสุรพงษ์ปิยโชติรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมได้เข้ามาเร่งรัดขับเคลื่อนระบบคมนาคมขนส่งทุกมิติเพื่อให้บริการประชาชนได้เดินทางสะดวกรวดเร็วปลอดภัยตรงเวลาราคาสมเหตุผลและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ภายใต้กรอบแนวคิดการพัฒนาระบบคมนาคมขนส่งที่มีประสิทธิภาพโดยให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมการเข้าถึงได้อย่างเท่าเทียมพร้อมนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีมาบริหารจัดการให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด โดยมีผลงาน 99 วัน 9 เรื่องเด่นซึ่งสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้ทันทีดังนี้ 1. ส่งเสริมการเดินทางด้วยรถไฟฟ้าพร้อมลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางของประชาชนด้วยการลดราคารถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสายเริ่ม 16 ตุลาคม 2566 โดยนำร่อง 2 เส้นทางคือสายสีแดงช่วงตลิ่งชันบางซื่อรังสิตและสายสีม่วงช่วงเตาปูนคลองบางไผ่และเตรียมเจรจาลดราคาสายอื่นๆให้ครบทั้งโครงข่ายภายใน 2 ปี 2. รองรับนักท่องเที่ยวช่วงไฮซีซั่นแบบไม่จำกัดเวลาเพิ่มความสะดวกในการเดินทางด้วยการเปิดให้บริการสนามบินเชียงใหม่ตลอด 24 ชั่วโมงเริ่ม 1 พฤศจิกายน 2566 3. สนับสนุนการเดินทางของนักท่องเที่ยวที่จะเพิ่มขึ้นจากนโยบายวีซ่าฟรีของรัฐบาล โดยการเปิดให้บริการอาคาร Z1 ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ 29 กันยายน 2566 และเตรียมเปิดรันเวย์ 3 ในปีหน้าเพื่อลดความแออัดของผู้โดยสารพร้อมกับรองรับเที่ยวบินที่จะเพิ่มมากขึ้นและเตรียมเดินหน้าเพิ่มขีดความสามารถอีก 6 ท่าอากาศยานกระตุ้นการท่องเที่ยวในเมืองหลักทั่วประเทศ 4. ลดต้นทุนการขนส่งสินค้าและการเดินทางพัฒนาระบบรางโดยเร่งเปิดให้บริการรถไฟทางคู่ 5 เส้นทางทั่วประเทศรวม 697 กิโลเมตรในปี 2567 และพร้อมเร่งรัดผลักดันทางคู่กระตุ้นเศรษฐกิจชายแดนอีก 3 เส้นทางรวม 845 กิโลเมตร พร้อมทั้งเร่งรัดโครงการทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหรือมอเตอร์เวย์สาย 6 บางปะอิน นครราชสีมาและสาย 81 บางใหญ่กาญจนบุรีรวมถึงติดตั้งระบบไฟฟ้าแสงสว่างเพื่ออำนวยความสะดวกและปลอดภัยโดยให้เปิดใช้งานฟรีจนกว่าการก่อสร้างจะแล้วเสร็จสมบูรณ์ 5. ประชาชนสามารถเดินทางและท่องเที่ยวทางน้ำได้อย่างสะดวกสะอาดปลอดภัยทั้งท่าเรือและบนเรือ ด้วยการเปิดให้บริการท่าเรืออัจฉริยะริมแม่น้ำเจ้าพระยา 5 แห่งในปี 2567 โดยเป็นท่าเรือที่สวยงาม มีอัตลักษณ์และทันสมัยด้วยเทคโนโลยี พร้อมเดินหน้าพัฒนาท่าเรือสำราญ หรือท่าเรือครูซขนาดใหญ่ บนเส้นทางเดินเรือท่องเที่ยวระดับโลกในอ่าวไทยและอันดามัน 6. สร้างไทยเป็นศูนย์กลางการขนส่งและโลจิสติกส์แห่งใหม่ของโลก ด้วยการเดินหน้าโครงการแลนบริดจ์ พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคม เชื่อมโยงสองฝั่งทะเล จากชุมพรสู่ระนอง เปิดเส้นทางขนส่งสินค้าแห่งใหม่ของโลก โดยที่ผ่านมาได้เร่งเชิญชวนนักลงทุนทั่วโลกนำเสนอโครงการที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น และกำลังจะนำเสนอที่ประเทศจีน ซึ่ง World Bank ยินดีให้การสนับสนุนโครงการ นอกจากนี้ รัฐบาลได้จัดตั้งกรรมาธิการวิสามัญร่างพระราชบัญญัติระเบียงเขตเศรษฐกิจพิเศษภาคใต้ หรือ SEC เป็นการเฉพาะ เช่นเดียวกับ EEC เพื่อผลักดันแลนบริดจ์ให้สำเร็จเป็นรูปธรรม 7. ปรับเปลี่ยนรถยนต์สันดาปเป็นรถยนต์ไฟฟ้า แก้ปัญหาฝุ่น PM 2.5 โดยมอบนโยบายให้ทุกหน่วยของกระทรวงคมนาคม ที่ต้องจัดซื้อจัดจ้างรถยนต์ใหม่ หรือหมดสัญญาเช่า เปลี่ยนไปใช้รถยนต์ไฟฟ้าทั้งหมด นำร่องที่บริษัทท่าอากาศยานจำกัดมหาชน 8. พัฒนาระบบโครงข่ายคมนาคมในจังหวัดภูเก็ตให้สมบูรณ์ ซึ่งเป็นเมืองท่องเที่ยวระดับโลก ด้วยการเร่งยกระดับบริการด้านคมนาคมของเมืองภูเก็ตอย่างบูรณาการทางด้านการบิน โดยปรับปรุงขยายท่าอากาศยานภูเก็ตให้รองรับนักท่องเที่ยวได้มากขึ้น และเตรียมพัฒนาท่าอากาศยานคู่แฝดของภูเก็ตที่จังหวัดพังงา รวมถึงแก้ไขปัญหาอุโมงค์ป่าตอง เพื่อให้โครงการดำเนินการต่อไปได้ และเร่งพัฒนาโครงข่ายทางหลวงในจังหวัดภูเก็ตให้เชื่อมโยงอย่างไร้รอยต่อ 9. ปราบส่วยทางหลวง แก้ปัญหาทุจริต โดยการคุมเข้มน้ำหนักรถบรรทุก เพื่อให้ในยุคนี้กระทรวงคมนาคมจะต้องไม่มีส่วยทางหลวงโดยเด็ดขาด ด้วยการเพิ่มสถานีตรวจสอบน้ำหนักบนทางหลวงทั่วประเทศ ใช้เทคโนโลยีชั่งน้ำหนักขณะเคลื่อนที่ หรือ WIM เพื่อแจ้งเตือนกรณีที่รถบรรทุกฝ่าฝืน ไม่เข้าชั่งที่สถานี เพิ่มความเข้มงวดในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ และดำเนินคดีกับผู้ที่ละเมิดอย่างจริงจัง จาก 99 วันสู่อนาคต กระทรวงคมนาคมจะเดินหน้าตามรถแมพเสริมทาง ต่อราง โยงน้ำ เชื่อมฟ้า ภายใต้การกำกับดูแลของนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม พร้อมนางมณพรเจริญศรีและนายสุรพงษ์ปิยโชติรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม จะช่วยกันพัฒนาระบบคมนาคมให้สมบูรณ์ ขับเคลื่อนเศรษฐกิจเพื่อความเป็นอยู่และคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชน